สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นั้นก็ไม่ทราบว่าทุกท่านไปอย่างไรบ้างสำหรับผมเองก็ อยู่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นอกจากออกไปซื้อนมซื้อขนมนิดหน่อย แล้วก็แค่นี้แล้วก็กลับมาบ้านออกไปรับของแล้วก็ส่งของเลยนิดนึง แค่นั้นแหละครับ อาทิตย์ที่ผ่านมา รู้สึกตัวเองไม่ค่อย productive เท่าไหร่ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มานั่งฟังเป็นเขาเรียกว่าการแบ่งปันประสบการณ์ในการหางานของ รุ่นพี่นะครับ ก็ต้องเรียกรุ่นพี่เนาะถึงแม้ว่าเราจะโตเขาก็ตาม นะครับเป็นรุ่นพี่ของเรา ก็รุ่นพี่นะครับที่จบไปแล้วแล้วเขาก็ไปหางานตามที่ต่างๆ โรงเรียนต่างๆ หรือมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็แล้วแต่เขาก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยสมัยที่เขาทำเนี่ยเขาจะหางานยังไง หรือว่ามีคำแนะนำอะไรที่มาให้กับน้องๆรุ่นใหม่ ผมก็ไปนั่งฟัง แล้วก็เลย get idea ว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะมาเล่าเรื่องนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ การหางานที่จีน ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมก็จะสโคปอยู่ในงานที่เป็นงานการสอน อันเนื่องมาจากว่าคนที่เล่าก็เป็นงานการสอนทั้งหมดอะเนาะ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าที่จีนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนจีนค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องระบบการศึกษาจีนเท่าที่ผมเคยสัมผัสมา ต้องเรียกว่าเท่าที่ผมเคยฟังมามากกว่า ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบดีเด่นขนาดนั้นในระดับของประถมมัธยมนะครับ ไม่พูดถึงมหาลัยนะเพราะมหาลัยเขามีท็อประดับโลกอยู่ก็ปล่อยเข้าไปมหาวิทยาลัยเนี่ยดีพอสมควร ส่วนในโดยเฉพาะประถมเนี่ย เราได้ยินเสียงที่ไม่ค่อยดีสำหรับประเทศจีนมาเยอะมาก ว่าเอ๊ะ เดี๋ยวมีการสอนที่อัดเกินไปทำให้นักเรียนเครียดแล้วก็นู่นนี่นั่น มันก็เป็นปัญหาหนึ่งของเขาเหมือนกันเนาะซึ่งโอเค วันนี้ได้มาสัมผัสประสบการณ์ของ รุ่นพี่ที่เขามาแชร์ประสบการณ์กันว่า เอ๊ะตอนที่เขาไปสมัครงานในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนมัธยม ซึ่งมีคนที่อยู่โรงเรียนมัธยมปลาย ก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วย เขาบอกว่าเขาคัดยังไง เขาก็เปิดเรื่องมาด้วยก่อนที่ว่าโอเค ทุกคนจะต้องมีการสมัครงานเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า โรงเรียนผมเนาะก็เรียนเป็นครูใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรียนด้านภาษาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการสอนภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาติในคลาสนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้อยู่2ทางก็คือถ้าไม่ใช่อาจารย์สอนชาวต่างชาติเลย ก็เป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาจีนก็หรือในของรุ่นผมเองจะเรียกว่าหลักภาษา รุ่น น้องๆนี่ต้องเรียกว่าวรรณกรรมวิจักรละมั้ง ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือสอนภาษาจีนแหละเรียกง่ายๆเอาว่า grammar ในภาษาจีนอะไรก็แล้วแต่ให้กับนักเรียนในระดับประถมมัธยมสอนได้หมด แต่การที่จะเป็นครูเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย มันก็แอบดูขัดกับความรู้สึกที่เรารู้มาตอนแรกว่าเอ๊ะครูเขาไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ก็ โอเคเรามาฟังดูก่อนว่ามันเป็นยังไงโอ้พอได้ฟังต้องบอกเลยว่าเขามีการคัดกันที่แบบโหดมากอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยเราไปสอบเหมือนบ้านเราใช่ไหมครับสอบเป็นครูสอบใบประกอบเสร็จแล้วปุ๊บไปยื่นที่ไหนก็ยื่นก็แล้วแต่หรือว่าถ้าเป็นข้าราชการก็สอบภาคกภาคขออะไรก็แล้วแต่แล้วก็จบ แต่ที่จีน ไม่ใช่แค่นั้น 1แน่นอนคุณต้องมีใบประกอบโอเค ใบประกอบการสอนแน่นอน สอบเสร็จแล้วยังไงต่อเนื่องจากเป็นครูสอนภาษาจีนใช่ไหมครับได้สอบ เขาเรียกว่าผู่ทงฮว่าหรือภาษาจีนกลาง ก็ต้องรับรองว่าเป็นคนที่ออกเสียงชัดแน่นอน2แล้วนะ3ไม่แน่หลายๆคนก็จะไปสอบภาษาอังกฤษไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อได้ไปสอนชาวต่างชาติภาษาอังกฤษที่จีนก็จะมีสอบระดับประเทศอยู่เขาเรียกว่า ระดับ4ระดับ6อะไรของเขานั่นนะครับซึ่งเราไม่มีไม่ต้องห่วงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่ก็เป็น เอาว่าเหมือนโทอีกแนวๆนั้นแต่ว่าเขาว่ามันยากกว่ามากก็ จะเทียบก็เป็นน้อง TOEFL แล้วกันอ่ะ โอเคมากกว่า TOEIC แต่น้อยกว่า TOEFL ก็3แล้วนะ <laughs> มาถึงตอนนี้3แล้วนะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามีแค่นี้แล้วมันควรจะจบอย่างมากก็คือไปสอบสัมภาษณ์ตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็โอเคแหละ ทำงานได้ แต่วันนี้ได้มารู้อีกว่า หลังจากนั้น ที่สอบไปแล้ว ยังมีอีกนั่นก็คือการสอบระดับเมือง ระดับมณฑลแม้กระทั่งสอบในโรงเรียน ซึ่งโอเคโรงเรียนมันเป็นสอบสัมภาษณ์อยู่แล้วแหละใครมันจะไปรู้ว่า เราไม่เคยสัมผัสเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอสอบระดับมณฑลโอเคถ้าคุณได้ผ่านระดับมณฑล ก็อาจจะได้เป็น อาจารย์ที่อยู่ใน ส่วนกลางก็แต่ละมณฑลเขามีเมืองหลวงของเขาก็อยู่ไปในเมืองหลวงของเขาก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ระดับเมือง เพราะบางทีบางคนบอกว่าเอ้ยอยู่มณฑลนี้แต่เราอาจจะชอบเมืองนี้เป็นพิเศษไปสอบระดับเมืองได้ไปสอบระดับเมืองมีความยากของเมืองเข้ามาอีกระดับมณฑลว่ายากแล้วเพราะว่าเขาต้องคัดหัวกะทิใช่ไหมครับ มาระดับเมืองแต่ละเมือง ในหลักสูตรของจีนเองมีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของเมืองนึกภาพดูนะก็ต้องสอบความรู้ของเมืองเข้าไปอีกเหมือนเขามีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะแล้วเราต้องไปรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นเขาก่อนที่จะไปสอนนะสอบเมืองเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณเตรียมข้อมูลตรงนี้ แต่ไปสอบอีกเมืองไม่ได้เนื่องจากว่ามันไม่เหมือนกันก็แบบ ฟังแล้วรู้สึกโอ้ทำไมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้เนี่ยนี่แค่คลาสการสอบที่เป็นสอบข้อเขียนนะครับ ซึ่งแค่นี้ฟังแล้วก็รู้สึกยากจังอะถ้าเป็นเราเตรียมสอบจริงๆเราจะทำยังไงเนี่ย แอบรู้สึกกังวลเหมือนกันนะที่ไปนั่งฟังเนี่ยเพราะว่า ผมเผื่อนั่นด้วยแหละย้ายประเทศ <laughs> แฮชแท็กย้ายประเทศแต่ผมเคยฟังจากน้องที่แบบมีคนมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจริงๆถ้าเป็นชาวต่างชาติไปสอนอาจจะค่อนข้างง่ายกว่านิดหน่อย ก็ไม่หน่อยนะครับก็ง่ายค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่เลือกโรงเรียนที่จะสอนถือว่าเราเป็น เจ้าของภาษา เราก็ไปสอนได้เลยแค่นี้แหละไม่ต้องการอะไรพิเศษมากเพราะว่าเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าแบบบางโรงเรียนก็ถูกพ่อแม่บ่นมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจ่ายเงินค่าเทอมไปตั้งแพงได้ครูสอนภาษาอังกฤษเป็นชาวแอฟริกา ซึ่งก็โอเคว่า ในแอฟริกาบางประเทศเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการใช่ไหมครับ แต่ปัญหาที่ว่าเขาบอกว่าบางทีมีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเป็นแอฟริกาแต่ประเทศนั้นใช้โปรตุเกส <laughs> ก็แบบโอเค รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ภาษาอังกฤษแล้วเราไปสอนที่จีนเนี่ยเราอาจจะมีเครดิตอยู่บ้างเหมือนกันก็ถ้าเป็นได้ก็ไม่แน่เนาะ นั่นแหละครับ วนๆกลับมาที่ครูจีนอยู่สำหรับการสอบขณะนี้ว่าโหดแล้ว จากที่รุ่นพี่เล่ามายังมีโหดกว่านั้นอีกก็คือ บางที่เนี่ย เราคิดว่าอย่างเซี่ยงไฮ้เนี่ย มันก็แบ่งเป็นเขตๆใช่ไหมครับแต่ละเขตเนี่ย ก็พยายามงัดกันด้วย เหมือน เขาว่า บางเขตเนี่ยตั้งวันสอบวันเดียวกันให้ชนกันเลยเพื่อให้คนสอบเนี่ยให้ผู้สมัครเนี่ยเลือกไปเลยว่าจะเอาที่ไหน ทำแบบเตรียมอาหารเลยตอนผมสอบเตรียมอาหารก็แบบนี้สอบข้อเขียนแยกกันสอบสอบสัมภาษณ์วันเดียวกันต้องฟันธงหนึ่งที่เท่านั้น ถ้าเกิดหลุดก็คือหลุดเลย ก็เป็นแรงกดดันเหมือนกันนะฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึก โอเคการเป็นครูโดยเฉพาะครูภาษาจีนที่จีนมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจริงๆก็แอบคิดเหมือนกันว่าวิชาภาษาจีนในโรงเรียนจีนเนี่ยจริงๆอาจจะเรียนยากพอๆกับที่เราเรียนภาษาไทยในโรงเรียนเราก็เป็นได้เนาะยังดีที่บ้านเราคัดวิชาภาษาไทยไม่ได้คัดโหดกันขนาดนั้น ถ้าคัดโหดกันขนาดนั้นเนี่ยก็ลองนึกสภาพดูว่า หูมีคนตายกันเยอะมาก <laughs> เหมือนที่จีนมีคนตายกันเยอะมากเหมือนกันเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในคลาสผมแล้วทั้งหมดทั้งมวล40กว่าชีวิตจะรอดไปเป็น ครูไปเป็นอาจารย์จริงๆเนี่ยจะเหลือสักกี่ชีวิต ฟังแล้วก็เหนื่อยเนาะ ชีวิตจีนอย่างที่ผมเล่าในตอนก่อนๆนะครับ ชีวิตจีนช่างฝ่าฟันกันเหลือเกินแต่ละด่านแต่ละที่ ชีวิต สู้มาตั้งแต่เกิดตอนเป็นเด็กจนกระทั่งโต ไม่มีคำว่าสบายเลย พูดแล้วก็เครียด โอ๊ย แล้วเราจะเครียดเขาทำไมก็ไม่รู้ จริงๆผมว่าอันนี้เรามาพูดถึงต้องเรียกว่าขมวดตอนท้ายก่อนว่า เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย คือมันก็รู้สึกเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนการคัดที่เยอะ ซึ่งอาจจะดูเยอะจริงๆแหละ มันก็เยอะมากอะ่ะ ก็จะทำให้เกิดการแข่งขันที่สูง โอเค คนจีนเขาเยอะอยู่แล้วแหละ การแข่งขันที่สูง คนเยอะใช่ไหมครับ ก็ทำให้คัดได้อาจารย์ได้ครูที่ดีมาสอนนักเรียนต่อ อ๋อใช่ มันมีอีกอย่างหนึ่งด้วย ก็ทุกที่เขาต้องมีสอบสอนแล้วเนาะ คงไม่ต้องพูดกันมากเนาะ นั่นแหละครับ ก็ การคัดในรูปแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เห็นอยู่เหมือนกันว่า จริงๆแล้วการเป็นครูก็มีสนามแข่งเหมือนกันที่ ไม่ได้ง่าย ก็ ไม่ได้ง่ายเลยแหละ จะบอกว่าไม่ยากก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลย ท่านที่ฟังมาแต่ละคนกว่าที่จะผ่านสมรภูมิต่างๆ ตั้งแต่เริ่ม หว่าน ใบสมัครที่เขาบอกว่า แบบเหมือนหว่านลงทะเลไปเลยในภาษาจีนนะครับ ก็แบบ จริงๆ ยื่นมันทุกที่ แล้วที่ไหนรับก็ไป สมัครไปสอบไปอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วผลของการคัดแบบนี้ก็ทำให้ได้ ครูที่มีคุณภาพอยู่พอสมควร แต่ถ้าเรามาพูดกันใน เรื่องของค่าตอบแทน เอาจริงๆในจีนก็มีการบ่นเหมือนกันนะครับ ว่าการเป็นครูในจีนแล้วโดยเฉพาะครูประถมครูมัธยมนั้นค่าตอบแทนไม่ได้เยอะมาก ก็จริงๆต้องเทียบระหว่างครูเอเชียกับครูตะวันตกเนาะ ครูเอเชียเหมือนจะว่าเราจะได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างน้อยกว่า และในฝั่งตะวันตกก็ได้เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมของบ้านเราหรือเปล่าที่ทำให้มัน ได้ค่าตอบแทนน้อยอย่างนี้ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้ <laughs> พูดได้แค่นี้จากที่ฟังมาจากที่สัมผัสมา แต่พอพูดเรื่องค่าตอบแทนแล้วก็อดคิดไม่ได้ถึงปัญหาที่เกิดอยู่ในบ้านเราด้วยนะเวลานี้นะครับ นอกจากที่ว่า โอเคครูผมว่าก็มีค่อนข้างเยอะ แต่ในพื้นที่กันดารของบ้านเราครูเองก็ยังไปไม่ถึงเช่นกัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่าตอบแทนของครูที่บ้านเรามีเนี่ยอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าในกรุงเทพในอะไรในหัวเมืองใหญ่ๆเรายังมีค่าตอบแทนที่พอประมาณ ซึ่งมันก็ดึงดูดคนได้พอสมควร แต่พอกลับเป็นว่าเมื่อไปอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือตรงที่กันดารมากๆ กลับกลายเป็นว่าค่าตอบแทนครูน้อยมาก อย่างวันก่อนๆที่ผมได้เห็นใน Facebook คือทุกคนมันเขาก็ แบบว่าเดือดระอุกันมาก สมัครครูผู้ช่วยเงินเดือน 4,000 บาทมั้งครับ คือ คำถาม เบี้ยชราภาพก็ได้ 3,000 แล้วนะ เพิ่มอีก 1,000 ได้เงินเดือนครูนี่ถามว่าจะเอาที่ไหน ไปรอดใช่ไหม ก็ลำบากเนาะ จริงๆหันมามองการศึกษาไทยแล้วผมก็ยัง อยาก เป็นแรงผลักดันรู้สึกตัวเองอยากผลักดันหลายอย่างมากผลักดันตำรวจผลักดันครู อะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ผมก็ยังมีความเห็นว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากของแต่ละประเทศ แล้วประเทศเราณปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันในด้านคุณภาพของครูเนี่ยเท่าที่สัมผัสก็นอกเหนือจาก ในเรื่องของปัญหาของคน มีคุณภาพของครู แล้วก็ลงมาเรื่องงานนอกๆงานที่ไม่เกี่ยวกับงานสอนนะครับเยอะมากอันนี้ก็จากที่ผมไปฝึกสอนที่เตรียมอาหารเนี่ยนะครับนี่ขนาดเตรียมอาหารซึ่ง ทุกอย่างแทบจะเป็นรูทีนแล้วก็ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบอยู่แล้วนะครับ ก็มีงานอื่นๆประเมินหนุนประเมินนี่มาเยอะมากแล้วสุดท้ายครูได้ทุ่มเทกับการสอนเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ คิดเหมือนกันเนาะ ในระบบจีนเองโอเคผมอาจจะไม่ได้สัมผัสมากขนาดนั้นเพราะว่าอยู่แต่มหาวิทยาลัยมาโดยตลอดด้วย ก็อาจจะพูดได้แค่มุมมองของมหาวิทยาลัยที่ โอเคอาจารย์เขาสอนเขาทุ่มเทสอนเสร็จปุ๊บจบกลับมาอาจจะมีทำวิจัยบ้างบางคนเขียนตีพิมพ์บ้างบางคนทำบทความบ้างมีงานอดิเรกบ้างหลายๆคนก็อาจจะไปพักบ้างหรืออะไรบ้างก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วเรามาดูงานจริงๆทุกคนก็ยังคงโฟกัสกับเรื่องของงานที่เป็นงานการสอน คือ ถ้าไม่สอนก็จะเกี่ยวกับการศึกษาก็จะอยู่วนๆกันอยู่แค่นี้แหละครับ ซึ่ง ก็วนกลับมาที่บ้านเราแล้วผมเองก็ยัง อยากจะมีความหวังให้ สักวันหนึ่ง การศึกษาของบ้านเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น ด้วย คุณภาพของครูเองก็ตามหรือว่าการลดภาระนอกเหนือจากงานหลักๆของครูเองก็ตามแล้วให้ครูทุกคน มุ่งมั่นที่จะกลับไปทำงานที่เป็นครูจริงๆไปดูแลนักเรียนจริงๆไปดูแลเรื่องการสอนจริงๆแล้วพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกัน นะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็เป็นความหวังความฝันเล็กๆตอนแรกเนี่ยนี้ ก็ต้องวนกลับมาบอกเรื่องของตัวเองอีกแล้ว ก็ตอนแรกเนี่ยผมกะว่า ตัวเองเนี่ยกลับมาจริงๆบางทีก็แอบมีใจอยากจะเอ้ยเราเป็นครูสอน ภาษาจีนที่โรงเรียนที่ใดที่หนึ่งไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดูแอบจะอยากมีเป็นครูเหมือนกันแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วแล้วก็ดูระบบที่ผ่านมาแล้วผมบอกว่าผมเป็นติวเตอร์น่าจะดีกว่าเพราะว่าเรามุ่งมั่นกับการสอนได้ โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นๆใดๆทั้งสิ้น จริงไหมครับ อันนี้ก็ อยากคุยกับทุกท่านเหมือนกัน คิดว่าน่าจะมีผู้ฟังที่เป็น ครูเหมือนกันแหละเนาะ ก็แชร์ประสบการณ์กันมาได้ครับ ผมอาจจะพูดอะไรไม่ถูก ในตอนนี้ผมอาจจะพูดอะไรได้ไม่ถูก อาจจะค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะมีอะไรที่ตกหล่นไป พอสมควร เนื่องจากว่า ถ้าเทียบอาชีพตัวเองผมก็เป็นตำรวจอะเนาะ แล้วก็เป็นแค่ครูฝึกสอนนะเนาะ ก็ประสบการณ์อาจจะขาดอะไรไปบ้าง เรามาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ จริงๆผมก็ เห็นใจตั้งแต่ฝึกสอนมาแล้ว ผมเห็นใจครูทุกคนจริงๆ ก็ต้องยอมรับเลยว่า ครูไทยนั้น ไม่ง่าย ทุกคนผ่านอะไรมาเยอะมาก อันนี้ นอกจากการที่แบบว่า เป็นครูแล้ว คุณต้องเป็นทุกอย่าง ให้เธอแล้ว ให้โรงเรียนแล้ว ให้กับสังคมนี้แล้ว มันไม่ง่ายจริงๆเนาะที่เราจะ ให้ รักษาคุณภาพของการสอนและพัฒนาคุณภาพการสอนได้ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะพัฒนาไปด้วยกันครับ โอเคสำหรับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะพูดงงๆหรือเปล่า แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ฟังมาจนจบ <laughs> ถ้าใครมีความเห็นยังไง ใคร เคยมีประสบการณ์ยังไงมาแชร์มาคุยกันได้นะครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า ในความในใจ อันมีหมื่นล้านคำของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม โอเคสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ